โอ้บักไงเลยครับ มันเป็นโล่งหมดนี่
พูดแล้ว
โอ้บักไงเลยครับ โอ้สุดยอดครับตัวบักไงครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งวิธีเฮ็ดบ่วงหนูเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับอันนี้ก็ซุ่มนี่เฮ็ดแล้วหรอครับนี่ หาหลังนี่ นี่ไม้หลาก็เตรียมไว้แล้วครับ นี่บ่วงหนูครับนี่ครับ ลวดเฮ็ดบ่วงหนูครับ ขั้นตอนเฮ็ดบ่วงมันเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง ใช้ลวดเกี่ยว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 อย่างนี้แหละครับ เสียบแล้วก็เอาคีม ขันเข้าหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ พอแล้วครับ กาเบิ้งแล้วก็ ตัดเลยครับ
โอ้ยมันดำไง
แล้วเราก็สอดครับ
ไม่เห็นขนาด บ่
มัดใส่หลักครับ หมุนครับ
ตาก็มี ปากก็มี
ต้องหมุนแน่นไปเลยนะครับพี่น้องเด้อ มันจะขาดครับ คีมล็อกไว้มันอยู่หน่อยหนึ่ง
ตามุ่งคงว่า ตาแม่บุ
นี่ครับ พอแล้วครับ คล้องไว้จริงๆครับ นี่ครับ ทำนี่ก็พอไม่ใส่แล้วครับ ทางนี้ไอเรือเขาก็สานแหนะครับพี่น้อง นี่ครับ
กดบ่ถูกลูก
แหรุ่นนี้แหต่อนะครับพี่น้อง ฝีมือในการต่อครับของเราครับคนครับ
บ่มี
ซื้อมาดางหนึ่งได้สองพื้นนะครับพี่น้องเด้อ ใครสนใจก็ทักมานะครับเด้อ ครับ ใช้ลูกเหรอครับเนี่ย
เออบังหลาบ่มีหรอก
นี่ครับพี่น้องครับ บ่วงเตียวเฮ็ดกันแล้วเหรอครับนี่ครับ นี่ครับ สิบก็ลังครับ ไอ้ซับนี่แหละครับไม่ต้องใส่หลายแล้วครับ อันคล้องไว้จังซี่คือบ่ให้มันยุ่งนะครับพี่น้องเด้อยังไปใส่ครับ ไปไปเบิ่งตอนใส่กันครับวันนี้ครับ ไปครับ บ่าวสุริยะอีสานบ้านดอนสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาใส่บ่วงหนูนะครับมื้อนี้ครับ คุณครับไอ้เลี้ยงอยู่ข้างหลังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันครับสิหมานถึงประมาณเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับไปเบิ่งกันครับ อยู่ครับพี่น้องครับไปเลยเฮา
ครับสวัสดีครับ
กำลังใส่เลยครับพุ่น
กำลังพี่หาหมองใส่หนู
<laughs> มองนี้เป็นคู่สาเด้อครับพี่น้องเด้อ ทางใต้ก็เป็นทงนาเนาะครับนั่น หนูจะขึ้นมาอยู่นี่แหละครับมันอยู่กันเลย
ปวดไง
นี่ ไอ้เลยเฮาก็ใส่ได้หลายหลังแล้ว เดี๋ยวยางกับเบิ้งวิธีการใส่น้ำเพิ่นครับ นี่ครับแต่งบ่วงมันดีๆก่อนนะครับก่อนจะใส่นะครับเนาะ นี่ แต่การระบาด นี่ครับ
แตะบึงก็บ่ค่อยเที่ยวดอกทางนี้
ก็คือว่าแปลนอยู่นี่
รัดรัดไว้อยู่
นี่ครับ
หวังผลเนาะ
คุณครับพี่น้องไอเรียห้างก็ออกหนาไปแล้วครับ นี่นะครับเป็นไส้ไว้นะครับเด้อ สีไม้ไปอย่างนี้นะครับเนาะ นี่ครับบ่วงนี่นี่ครับ นี่บ่วงครับ เห็นปะครับพี่น้อง นั่นครับ ใส่ราคานี้แหละครับ ใส่น้ำทางหนูเที่ยวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ หวยหนูครับเป็นปะครับนั่น อันครับหวยหนูครับ บ่อยากย่างลุยไปไหนแล้วครับเนาะใส่บ่วงอยู่ หวยไต้มันก็หญ้าปกอยู่นี่ครับ นี่ครับหญ้าปกอยู่นี่แหละ เอาไปใส่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะเอาละ ไอ้ลี่ใส่ออกหนาไปแล้วครับ ไปน้ำทางนี่แหละครับ ติดตามมั้งครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ อยู่แบบนี้ผมก็ใส่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับทางมันครับ เสียบลงไปเลยครับ โอ้ยไม่มองเสียบ
ปวดมือดิ
ไม่ต้องเสียบแน่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวมันก็จะเกี่ยวของมันเองครับกับมันถือครับ
ไปยัง
นี่ครับพี่น้องครับ อีกไม้หนึ่งของผมครับ นี่ครับ ใส่จังสีเด้อพี่น้องเด้อนี่ น้ำทางมันนี่แหละครับ นี่ครับ มีรุ่นครับมีรุ่น หลังนี่ ติดตามบ้างครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ออกมายามบ่วงแล้วครับวันนี้ครับ ยามบ่วงหนูครับ ทางปลาเขาเนี่ยแหละ พูดเลยเขากับพยายามทางปลาหยาค่าพุ่นนะครับ เลยเขาปลาหยาค่าที่อยู่คู่สาที่เขาใส่ไว้พุ่นละครับ แยกกันครับของผมอยู่ทางนี้เนาะเอาไงเลยใส่ทางนั้น ไปพยายามมันครับพี่น้องครับ ไปครับ โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับ บ่วงผมครับ ยังอยู่ซื่อๆคือเก่าอยู่ <laughs> ใส่ทั้งกันแท้เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใส่ทั้งกันแท้นี่แหละ น่าควายหนูก็อยู่นี่นะเพียควายหนู ควายหนูทางใต้นะครับ แต่ว่าคือบ่ซูนบ่นี่ แต่ทางพุ่นเขาเจ้าก็ใส่หลายกันนะครับ ใส่มันออกก็ถือของเขาเจ้าแล้วได้บ่นี่ บ่คือครับยาเบิ่งสองบ่วงล่ะ บ่ถือครับทางนี้บ่ถือ โอ้เดี๋ยวครับพี่น้อง ไอ้เล่เขาก็เลยว่าตัวหนึ่งครับพี่ ไงเลย ตายเนาะ
หนูเธอก็ตายแล้ว
หนูเถิกเด้อพี่น้องตัวผู้ ตายเลยครับ
แนมไปบ่เห็นลักเห็นแต่ลักลงบ่เห็นหนู
ตายก็ยังเอาไปขัวอยู่อู้บักไงเลยครับ มันเป็นโรคหมดนี่
พูดแล้ว
โอ้บักไงเลยครับ โอ้สุดยอดครับตัวบักไงครับ
สามมื้อจังได้
<laughs> ใส่ถิ่มไว้เนาะ เอาเอาเอา ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปแค่นี้ก็ได้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปหน้า